ตัดโอ้ยฉันโชคดีจริงๆที่ยังไม่ตาย
เอ้าจะไปตายทำไม
อ่า ถ้าก็ตายแล้วจะได้เห็นในของแบบนี้แปลกๆเนี่ยฮะ
นี่พ่อหวังเตะ
คนละ สวัสดี
ตัวเองก็เล่นลำตัดใช่ไหมเออเล่นทั้งวันทั้งคืนแล้ววันนี้ทำไมจะต้องมาดูเขาเล่นล่ะเนี่ย
เออใช่
เมื่อวานมาสอนเขาไว้
เออ
วันนี้เขาจะเล่นให้เราดู
งั้นเหรอ
เออ
เออนี่ฉันถามหน่อยเหอะเรามาสอนให้เขาเล่นลำตัดแล้วสอนให้เขาใส่หมวกโพกหัวอะไรแบบนี้ด้วยป่ะ
เปล่าเขาใส่เขาเอง
เหรอ
อืม
อ๋อเขาใส่ทำไม
พอเขาช่วยวิจารณ์ที่เขาใส่บัวทำไมฉันบอกเขาใส่กันฝนน่ะ
ไม่ใช่
ทำไม
กันยุง
<laughs>
ก่อนอื่นนะคะพวกเราต้องขอขอบคุณบรมครูหวังเต๊ะที่ได้ถ่ายทอดวิชาลำตัดให้แก่พวกเรานะคะ เราอยากจะเล่นอย่างท่านแต่ว่าประสบการณ์น้อยก็เลยเอาวิชาที่ท่านให้มามาผสมผสานกับสิ่งที่เรารู้จัก ก็จะออกมาเป็นลำตัดอะไรประเภทนี้ล่ะค่ะ ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคา ศิลปะ ทั้งเก่าและใหม่ ศิลปะ ทั้งเก่าและใหม่ทั้งของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ให้ทุกวิชา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะทั้งเก่าและใหม่ ศิลปะทั้งเก่าและใหม่ทั้งของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ทุกวิชา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะทั้งเก่าและใหม่ศิลปะทั้งเก่าและใหม่ทั้งของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ทุกวิชา ลำตัดสมบัติของไทยไทยทำไทยใช้ทำไว้แต่โบราณ เริ่มต้นแต่สวดทางศาสนาสวดไปสวดมาโยกกันครื้นเครง คุณลั่นทมจึงลุกออกมาเต้นทลายโลพระเนรวิ่งกันอุตลุ วิ่งกัน วิ่งกัน วิ่งกันวิ่งกันอุตลุ สมัยก่อนก็ด้นกลอนสดตั้งแต่เรื่องเศร้าสลดมาเป็นเรื่องเฮฮาสมัยนี้ต้องจ้างคนมาเขียนจ้างคนที่เรียนกลอนแปดกลอนเก้า สมัยก่อนเขาเรียกละกูยาวที่พูดนี่ไม่ได้เดาผู้ใหญ่เขาเล่ามา ขออภัยถ้าใครว่าหาไม่เคยคิดหยามสมบัติของไทย พอเล่นดีที่มีเบสิกนั่งทำขยุกขยิกอยู่มุมนั่นไงเออนั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยากทำอย่างเขาแต่เราทำไม่ได้ฝีมือฝีไม้รุ่นใหม่ยังห่าง เสียงร้องก็ไม่ใช่แจ้วแต่พอเรียนแล้วก็อยากทำบ้าง จึงดัดแปลงนำมาแต่งเติมให้มันหยาดเยิ้มตามสไตล์ของเรา เป็นลำตัด ลำตัด ลำตัดลำตัดแม่เล็กลำตัดขนมเค้กแบบฝรั่งต้นเฮ้ย ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะทั้งเก่าและใหม่ ศิลปะทั้งเก่าและใหม่ทั้งของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ทุกวิชา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะทั้งเก่าและใหม่ ศิลปะทั้งเก่าและใหม่ทั้งของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ทุกวิชา อ่ะ ทุกอย่างเป็นของดีของมีราคา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะทั้งเก่าและใหม่ศิลปะทั้งเก่าและใหม่ทั้งของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ทุกวิชาอีกทีหนึ่ง ของมีราคา ศิลปะศิลปีทุกอย่างเป็นของดีของมีราคาศิลปะทั้งเก่าและใหม่ศิลปะทั้งเก่าและใหม่ของเทศของไทยเรียนรู้ไว้ทุกวิชา